ภูมิใจที่เกิดเป็นไทย ภูมิใจที่ได้ทำ ภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ ภูมิใจ ภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ
มา มีฮอดไข่นะครับ มีฮอดแมส มีฮอดฟ้าทะลายโจร สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่บ่มีไลน์นะครับ ถือโทรศัพท์ไปแล้วก็สแกนไลน์นะครับ วันนี้รถของขวัญรถปันสุขจากผมแก่นศักดิ์ รักสุทธี ว่าที่ผู้สมัคร สส. พรรคภูมิใจไทย ลูกชาย สส. สำลี วันนี้มีรถของขวัญรถปันสุขเด้อแม่เด้อ ขอตั้งกันไป สวัสดีครับ ลูกชาย สส. สำลี วันนี้มีรถของขวัญรถปันสุขไปร่วมสนุกกันเด้อครับแม่เด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปเลยครับแม่ อยู่ศาลากลางบ้านนะครับ ไปสอยดาวนำกันครับ บ่ได้เสียเงินจักบาทนะครับเด้อ ถือโทรศัพท์ไปพร้อม สวัสดีครับคุณพ่อ ครับ วันนี้ผมลูกชาย สส. สำลี มีรถของขวัญรถปันสุขนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องมาร่วมสนุกกันที่ศาลากลางบ้านนะครับ แค่ถือโทรศัพท์มือถือไปสแกนไลน์เข้ากลุ่มของพวกผม จับได้เลยครับ คันจับ คันผู้ใดดวงดีก็จับได้ที่นอนกลับบ้านไปเลยนะครับผม มีรางวัลให้ทุกวัน
ให้เบิดทุกคนเลยครับ
นะครับ ศาลากลางบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจอดอยู่หั่น มาเลยครับเด้อ รถของขวัญรถปันสุขจากผมแก่นศักดิ์ รักสุทธี ลูกชายท่าน สส. สำลี รักสุทธี วันนี้ได้นำกิจกรรมดีๆ ได้นำรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องบ้านยาง อำเภอแกดำของเรานะครับ รถของขวัญรถปันสุขนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวานะครับเด้อ รถของขวัญรถปันสุข จากทีมงานลูกชาย สส. สำลี รักสุทธีนะครับเนาะ ผู้ใดอยากร่วมสนุกมาจับเอาเด้อครับเด้อ ของฟรีๆเลย
ที่ได้ทำเพื่อเธอ ภูมิใจ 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 ภูมิใจไทย ภูมิใจ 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 ภูมิใจไทย ภูมิใจ ภูมิใจไทย